กับข้าวเพิ่นบ่มื้อนี้ ของแซ่บเจ้าเลยเนาะ แนวแซ่บเจ้าเลย ยังบ่หมดอีกบ่ ความแซ่บนะ ว่าเฮ็ดน้อยๆ แล้วมันคือสวดจานเป็นพูนวะ เอามากินบาดนี้หั่น ต้มเฮิงหลายจนน้ำแห้งมื้อนี้ อำๆ แซ่บอยู่บ่เมนูโปรดนะ บ่มีน้ำมื้อนี้เสียดายเด้ แต่คันกินกับข้าวเหนียวกับผักนี่น่าสิแซ่บกว่านี้อะ คุ้ยกินว่าซั่น มือจ้วง คุ้ยบวบ คุ้ยบวบ มันคือสิแซ่บ อันนี้กินกับข้าวสวย มันจะแซ่บอยู่อีกแบบหนึ่ง แม่นอยู่บ่ กินบ่ปากบ่ตีงนี่ ไปโมโหหิวมาจากไส ฮะ กินบ่สนใจไผเลย ตักเอา ตักเอา บ่มีปี่มีขลุ่ย พวก จ้วงอย่างเดียว อิ่มแล้วเหรอ หมดจานเลยนะ อิ่มแล้วไม่สนใจใคร มีแต่จะเลอเอื้อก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 อย่างเดียว